แอนิเมชันหรือว่าการเคลื่อนไหวก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าจะทำให้ข้อความหรือว่ารูปร่างสร้างความน่าสนใจ แล้วก็ทำให้ผู้ชมได้ติดตามงานนำเสนอของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับแอนิเมชันกันครับ อันดับแรกนะครับก็เลือกวัตถุที่เราต้องการที่จะใส่แอนิเมชันนะครับ หลังจากนั้นมาคลิกที่แถบแอนิเมชันด้านบนจะปรากฏเอฟเฟกต์ให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ สังเกตว่าจะแบ่งออกเป็นทั้งสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันง่ายๆนะครับ สีเขียวก็คือการปรากฏเข้ามานะครับ สีเหลืองก็คือตัวเน้นให้พิเศษ สีแดงก็คือหายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอย่างเช่นผมเนี่ยจะทำตัวหนังสือให้ fade เข้ามานะครับ ก็คลิกเลือกที่วัตถุนะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการ
ทั้งนี้สามารถกด Add Animation เพื่อเลือก Animation เพิ่มเติม จากนั้นจะขึ้นหน้าต่าง Effect ขึ้นมา สามารถคลิกเพื่อดูการเคลื่อนไหวได้ เมื่อได้ Effect ที่ต้องการแล้วกดปุ่มโอเค เพิ่ม Animation ให้กับกล่องข้อความทุกกล่องแบบนี้ คุณจะสามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวในสไลด์นี้ได้ที่ปุ่ม Animation Pane และกด Play All เพื่อแสดงการเคลื่อนไหวครับ
ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเปลี่ยนสไลด์ก็คือ transition นะครับ transition ใน PowerPoint นะครับ หลายคนอาจจะคุ้นชินกันดีนะครับ ในส่วนของการเลือกใช้ก็สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางหรือว่าระยะเวลาของ transition ได้นะครับ ว่าเราจะเอา transition แบบเดียวกันทั้งสไลด์เลยหรือไม่ หรือว่าเลือกทีละสไลด์ก็สามารถทำได้ครับ
เมื่อคุณกำลังจะเลือก Transition ให้เกิดขึ้นกับทุกสไลด์ ก็เพียงคลิกที่ Apply to All เท่านี้งานนำเสนอของคุณก็ไม่จำเป็นต้องใส่ Transition แต่ละสไลด์ให้เสียเวลาแล้วครับ
การใช้ transition เพื่อเปลี่ยนสไลด์ แนะนำว่างานนำเสนอไม่จำเป็นที่จะต้องมี transition ที่หลากหลายนะครับ ให้ใช้รูปแบบเดียวกันก็เพียงพอแล้วนะครับ เพื่อป้องกันการสับสนจากคนดูครับ เมื่อพร้อมที่จะนำเสนอแล้วก็สามารถคลิกได้ที่นี่ หรือว่าคลิกที่ปุ่ม F5 ก็สามารถเริ่มงานนำเสนอจากสไลด์แรกได้แล้วล่ะครับ